Hello what's up guys อยู่ผม JX Bonball นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship นั่นเอง Modern Warship วันนี้ผมอยู่กับเรือ 058 กับ missile ใหม่ Type 30 JHGV สำหรับเจ้า missile ใหม่ JHGV อันนี้น่าจะมีการเป็นการ bug แบบใหม่นะ เดี๋ยวต้องแจ้งผู้พัฒนานะครับ ก็คือเจ้า missile อยู่ในไซโลเนี้ยนะ เป็น missile ที่มาใหม่ของญี่ปุ่นนั่นเอง Type 30 JHGV ไปดูคำแปลกันสำหรับ Type 30 JHGV เป็นขีปนาวุธพื้นสู่พื้นของญี่ปุ่นขณะนี้อยู่ในระหว่างพัฒนาเขาเขียนไว้แค่นี้จบแล้ว <laughs> เป็นระดับตำนานนะครับ อยู่ type เดียวกับSM6 หรือว่า RIM 7174 นั่นเองสำหรับเจ้านี่นะครับ ก็เอาง่ายๆเลยผมอธิบายคร่าวๆก่อนเข้าไปในเกมนะ จะได้รู้ในคร่าวๆก่อนที่จะไปเจอสภาพจริงของมันนะครับสำหรับ Type 30 JHGV ความเสียหายอยู่ที่ 24,700 ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 544.3 น็อต ความแข็งแกร่งของ missile ก็คือเลือดของมัน 30 แล้วก็พิสัย 13 กิโล อัตรายิงต่อนัด 1 ลูกเท่านั้น แล้วก็ cooldown 7.7 วิ เวลาล็อกเป้า 1.9 เท่านั้นเอง มีทั้งหมด 15 ชุด ดีไม่ดีเดี๋ยวเราไปวัดกับ SCALP Naval กัน ไปดูกันครับ ไปกัน พูดถึง missile ใหม่ Type 30 JHGV สำหรับคลิปนี้ อธิบาย status คร่าวๆให้ดูในภาพรวมนะฮะสำหรับเจ้านี่ damage ต่อลูกต่อ burst นะฮะ 24,700 ติด critical ไม่ได้ ระยะยิง 13 กิโลเมตร กระสุนสำรอง 23 ลูก cooldown 7.7 วิ เวลาล็อกเป้า 1.9 ความเร็วต่ำสุด 38.88 น็อต หรือว่า 39 น็อตนะฮะ ความเร็วสูงสุด 544.28 แล้วก็สามารถเพิ่มได้ 80 ต่อเปอร์ แล้วก็เลือดของมันแค่ 30 เท่านั้นเอง ข้อด้อยของมันเลยนะ ถ้าสังเกตแนวดิ่งจะเห็นฮะ อันนี้เราก็จะให้ดู missile แอนิเมชันของมันนะครับว่าความแรงความโหดเหี้ยมอะไรเงี้ยประมาณไหน ที่เห็นก็จะประมาณนี้ ส่วน SCALP Naval ผมเปรียบเทียบคร่าวๆให้พูดให้ฟังแล้วกัน ระหว่างพูดถึง missile นี้นะฮะ ดูแล้วไม่ได้ด้อยหรือด้อยค่าสำหรับ missile นี้ มีอะไรให้เล่นใหม่ก็ดีขึ้นครับชอบ เรามาวัดความเร็วระดับสายตากันครับว่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับเพื่อนๆ ลองปล่อยใกล้ๆเคียงกันแค่เสี้ยววินะฮะ สังเกตว่า missile ระยะ 8 กิโลก็พอๆกันนะฮะ เวลาถึง เปรียบเทียบ damage Type 30 2470 SCALP Naval 26,000 ระยะยิงซ้าย 13 กิโล ขวา 12.13 กระสุน Type 30 มี 23 ลูก SCALP มี 20 ลูก reload Type 30 7.7 SCALP 7.35 ล็อกเป้า Type 1.9 SCALP 2 วิ speed เริ่มต้น Type 30 38.88 SCALP 194.38 น็อต ความเร็วสูงสุด Type 30 544.28 น็อต Scalp 466.52 น็อต ความเร็วเพิ่มทีละ 80 ขวาเพิ่มทีละ 40 ความแข็งแกร่ง missile Type 30 เลือด 30 Scalp เลือด 125 ถ้าวัดด้วย status แล้ว สูสีกันเลยนะครับ ได้อย่างเสียอย่าง ซึ่งเอามาสู้กันได้เลยสำหรับ missile 2อันนี้ ไปลองดูการปล่อย missile พร้อมกันบ้าง มาครับ ผมจะลองกด missile ใกล้ๆเคียงกันหรือพร้อมกันนะฮะ ประมาณนี้ ถ้าเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่า missile ที่โค้งลงมาเนี่ยจะถึงก่อน ถ้ามองไม่ออกเดี๋ยวเปิดภาพให้ดูอีกทีครับ ในรูปจะเห็น missile วิถีโค้งด้านบนนะครับ damage จะไม่เท่ากับ Scalp Naval เจ้านี่จะทำ damage ได้เร็วกว่า Scalp Naval ในระยะ 8 กิโลเมตร ซึ่งเป็นข้อดีของมัน แต่ผมคิดว่า damage ของมัน หรือความเร็วของมันใกล้เคียงกันมากครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบในระยะ 4 กิโลให้ดู ระยะประมาณ 3.5 ถึง 4 กิโล มาดูกัน damage อันไหนเข้าก่อนกันนะฮะ เราปล่อย missile ใกล้เคียงกัน จะสังเกตได้ว่า damage Scalp Naval ขึ้นก่อนนะฮะ เดี๋ยวลองอีกทีครับ ซึ่งเราจะพยายามปล่อยพร้อมกันนะฮะ สังเกตได้เลย ถ้าระยะใกล้ Scalp กินขาดครับ ตามนี้ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกับ bot ดู
ไป เล่นกับ bot โชว์หนึ่งตา เอาคามอฟไปบุกเลย ลายมังกรสุดเท่ อยู่ๆก็มีลายฮีโร่ติดเรือมาเฉยเลยอะ ที่เฮลิคอปเตอร์มานะฮะ ใช่ลายฮีโร่วะ หรือว่าลายธรรมดาวะ แล้วมันเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่แบบมองไม่เห็นนะ มันพุ่งไปไหนของมึงวะเนี่ย โอเคกลับไป เราจะจบศัตรูให้ได้ภายใน2 นาทีนะ มาเริ่มเลย เบ๊ะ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  อุ้ย โดนไอ้นี่ บังอาจมาก เบ๊ะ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 ไม่มี recoil นะปืนผมอะขอโทษที แต่ผมบุกเดียว เซตสมองคอมซีให้ใส่หน้าให้เลย นี่นี่นี่ของจริง โอ้ยแม่งมี recoil ว่ะ <laughs> เฮ้ย ไม่ทันแล้ว มันจะทันไหมเนี่ย2 นาทีโอ้ยยิงอะไรของฉันเนี่ย เฮ้ย ไม่แตกด้วยอ่ะ แล้วฉันจะตายก่อนมันเนี่ย โอ้ยไม่ตายเถอะ โอเค มี bot ช่วยยิงนะฮะ ว้าย ว้าย อย่าไปบอกใครคนนะ โอ้ยบอลโดนบอลยิงตาย เอาว่ะ เจอคนว่ะ อ้าว ไปไหนวะคน เมื่อกี้ยังเจอคนอยู่เลย จบแล้ว เราจะไม่นำหน้าบอทนะครับ เรือเรามันบาง แล้ว spot แล้วเราก็ยิง ขอให้เกมนี้จบภายใน2 นาทีให้ได้เถอะ จะได้วะ มีแท่นมันบังอยู่ด้วย โอเค เราจะจัดการเขา อุจคอเป็นเป้าหมายเราอยู่แล้ว เบะเบะเบะหูยมันจุด flare ไอ้บ้าเอ้ย จุด flare เหรอ เดี๋ยวฉันจะซ้ำนายให้เอง ITDX ฉันต้องจบให้ได้ภายใน2 นาที ขอฉันเถอะ ความโหดของมันนี่ไม่ธรรมดาจริงๆชอบจริงๆเบ๊ะ ฉันจะจบนายให้ได้ภายใน2 นาทีเพื่อน love เพื่อน love ให้ฉันจบเถอะ เบ๊ะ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 โอ้โหไม่ตายว่ะ อีก30 วิ ขอบใจมาก เยี่ยม น่าจะทันเวลาครับ เบ๊ะเข้าไปให้จบภายในนาทีครึ่งครับโอ้โหสุดยอดปะครับสำหรับ missile ใหม่ก็อย่างที่เห็นครับเพื่อไม่การเสียเวลาในรูปเกมนี้เราจะทำให้ดูก่อนว่าเล่นแล้วเป็นยังไงไม่เหมือนตาที่แล้วนะที่ตาย <laughs> ส่วนใครชอบ missile นี้นะฮะก็ไปสามารถซื้อกันได้เลยนะครับโอเคก็รีวิวคร่าวๆก่อนเดี๋ยวรอเปิดออนไลน์ปุ๊บเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูอีกทีนึงนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ Super Sticker Super Thanks Subscribe ทำอะไรทำก็ได้ทำเถอะทำให้ผม <laughs> โอเคขอบคุณที่ติดตามครับโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ